ดีครับเพื่อนๆ ก็เมื่อวาน บิตคอยน์ เนี่ยก็ขึ้นไป test ตามเส้นเลยนะ ประมาณ 64,700 เนี่ยที่ผมตีไว้ก็ขึ้นไป test แล้ว แล้วก็มีแรงขายลงมา แต่ว่าที่น่าสนใจก็คือ ตอนนี้ครับ บิตคอยน์ ยังยก low อยู่ แล้วก็ยังทำ high ใหม่อยู่ ฉะนั้น ผมจะยังไม่ขาย เพราะในกราฟ4ชั่วโมงเนี่ยมันยังยก low และมันยังทำ high ใหม่อยู่ ผมจะขายก็ต่อเมื่อถ้ารอบนี้ ราคาดีดขึ้นไปแล้ว ไม่ทะลุ 64,700 เช่นสรุป ยกไปปุ๊บ แล้วลงเลยแต่ไม่ถึง 64,700 แล้วทำ low ใหม่ ผมจะ ขาย บิตคอยน์ ที่เป็นส่วนของ กำไรที่แบกขึ้นมาเนี่ยออกให้หมดเลย ก็เดี๋ยวต้องมารอลุ้นกัน เพราะว่าตอนนี้ที่จากที่ดูเนี่ย แรงขายก็ มีเรื่อยๆนะ ทรงๆแต่ RSI เนี่ย sideway เลย ก็รอลุ้นครับว่ารอให้ Sto เนี่ย วิ่งกลับลงมาแตะที่ขอบล่างเหมือนตอนก่อนหน้านี้ แล้วดูว่าราคา บิตคอยน์ เนี่ย ทำ low ใหม่หรือเปล่า ถ้าสมมุติ Sto ลงมาตรงนี้แล้วไม่ทำ low ใหม่ แล้วตอนที่ Sto ดีดขึ้นไปอีกรอบเนี่ย ทำ high ใหม่ ผมก็ยังจะถือต่อไป ก็ wait and see ครับ วันนี้อัปเดตสั้นๆ แล้วเดี๋ยวมีอะไรมาอัปเดตเพิ่มครับ สวัสดีครับ